นะครับอันนี้ก็เป็น doctor API อาการที่เข้ามานะครับ หน้าจอไม่ติดนะครับ มีแต่เสียงเวลาที่เปิด ส่งมาจากชื่อเฟซนะครับ เอิร์ธแลนหนอนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เปิดสวิตช์ครับ ได้ยินเสียงไหม หน้าจอไม่ติดนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อ EP 2 อันนี้สายมาค่อนข้างที่จะยับนะ เดี๋ยวถามเจ้าของก่อนว่า เขาจะเปลี่ยนสายไหม นะครับ ถ้าเปลี่ยนสายก็เดี๋ยวผมขึ้นสายให้ใหม่ ราคาก็คิดตามสายนะฮะ ตามนั้นเลย ดูต่อ EP 2 ครับ นะครับ หลังจากที่เปลี่ยนจอเสร็จเรียบร้อย เปิดสวิตช์ให้ดูนะฮะ หน้าจอกลับมา ติดปกติใช้ได้ปกตินะครับ นะครับสำหรับอันนี้ก็ส่งงานแล้วก็รับประกันนะครับ 6 เดือนสำหรับตัวหน้าจอตรงนี้ ถ้าในระหว่างที่ 6 เดือนเนี้ย ในระยะเวลา 6 เดือนนี้นะฮะถ้ามันมีปัญหาเกี่ยวกับหน้าจอขาว หน้าจอดำหน้าจอลาย หน้าจอเป็นเส้น ก็สามารถส่งกลับมาแล้วก็ผมจะจัดการเคลมให้นะครับ แล้วก็ส่งให้ สำหรับการเคลมเนี่ยมันจะมีค่าส่ง 50-80 บาท แค่นั้นนะฮะไม่เกิน ไอ้80 บาทเนี่ยในกรณีที่มาจากพื้นที่ห่างไกลนะครับ อย่างเช่น เชียงราย แม่ฮ่องสอนอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็จะมี เขาเรียกว่าระยะทางห่างไกล นะครับสำหรับขนส่งนะ อันนี้ก็ผมเอาคำพูดขนส่งมาอีกทีหนึ่ง ตามนั้นเลย เดี๋ยวส่งกลับครับ